เฮ้ยอะไรวะไม่ถึงนาทีเลยออกแล้วเหรอ โอ้เอาเปรียบเพื่อนนี่หว่า
การเปลี่ยนตัวนะแม่3-0นะ
เอาละฮะอ้าว พี่ต้องเดินไปเอา พี่ต้องเดินไปเอาข้าวพี่ได้บอกว่ามาตรงนี้นะ ต้องเดินไปเอาพี่ได้บอกไหมล่ะ บอก พี่บอกอะไร
เปิดไปจังหวะนี้ กลับไม่ได้ กำแพงเพชรต้นปันเปิดออกขวามายังไงเบียร์เปิดไปแม่โดนสกัดไปนะ มันเห็นไอโอ๊ตมาแล้วนะ กำแพงเพชรเบียร์ ระวังกันด้วยฮะเบียร์โดนแย่ไป บอสตัดไม่ได้บอสออกซ้ายมาอุ้ยเปิดมาเรียบร้อยฮะ ทำได้สวยนะจังหวะนี้3-1 17 นาที
ดูลมเยอะช่วงหลัง เราไม่นั่งพิง นั่งพิงแล้วมันชัดเจน
เจ้าสั้น เปิดมาตรงกลาง11ยิง
พี่เก่งนะอ้าง อ้างเรื่องนี้ด้วย เงินเดือนก็ไม่ขึ้นนะ เรื่องไปไหนไม่รู้เข้าห้องน้ำไปอ้วกก็
โป้นเปิดลูกนี้อุ้ยไม่ดีฮะเอาข้างไป พิงยังฮะ แม่ยังไม่พิงนะ <laughs> แล้วก็ชูมา หมายเลข5 5มาตะโก้ ไอโก้เปิดไป หมายเลข5 5มาตัน ตันเปิดจังหวะนี้หลุดเบียร์ มาตะโก้ตะโก้มาเจ้าเบียร์เจ้าเบียร์ยิงจังหวะนี้ผู้สาวตูเดินได้ยังได้ครับอาจารย์เที่ยวอาจารย์เที่ยวยิงผู้สาวตีบอลได้ แม่งานชุกเลยครับประตู HMTW ทุ่มมาจังหวะนี้ระวังด้วยฮะ อ้าวเจ้าโก้ว้าวจังหวะนี้โดนสกัดไม่ได้โป้น โป้นโป้นพามาไม่ดีฮะ
การเบอร์14นี่ตอนเลสป่ะ
เจ้าโก้ยิงจังหวะนี้ ยิงหนักยิงตัวนี้ เอ็มมา17 7มาโป้น โป้นที่มาตรงกลาง10ว้าว10เร็วๆมาบอสบอสยิง นะฮะ ว้าวให้วันนี้ อาจารย์นนท์เดินบอกว่าย่าไม่เป็นไรบอส <laughs> บอสพี่แซวเล่นนะ
ฮะอยู่ข้างใน ไม่รู้กลับไปยังไงเมื่อกี้มันอยู่ข้างใน
ฟรีวันนี้
ไม่รู้กลับไปยังแต่เมื่อกี้มันอยู่ข้างในไม่รู้มันกลับไปยัง
HMTW
แต่เมื่อกี้มันอยู่ข้างในในห้อง
บอส ยิงวันนี้ติดบล็อกฮะทุ่ม
ยังไม่พิงเลยวะ
อุ้ยอุ้ยยิงจังหวะนี้ เปลี่ยนตัวมาอ้าว เอาโอ๊ตลงมาแล้ว17เปิดเรื่อยๆมาไม่ดีฮะอุ้ย อุ้ยมาเปิดที่ ยังไงฮะ ออกไปแล้วนะจังหวะนี้เป็นมุม เปิดโอ๊ต น่าละ ตามสภาพฮะ ทีมขาวเป็นไงนะครับ
7-2มั้ง
เบียร์เก็บไว้ได้ระวังด้วยข้างหลังฮะ เอาจังหวะท้ายโดนเจ้าเบียร์นะ ขึ้นมาโอ๊ต โอ๊ต ไขว้มา ว้าวจังหวะนี้ โอเคครับมาแล้วขอโทษกันนะ บางจังหวะไม่ได้ตั้งใจฮะ
ขึ้นเริ่มขึ้น เบียร์เริ่มขึ้นแล้ว
ใจเย็น อาบีวันนี้ HW โอ๊ตอินชาร์จยิง ไงดีฮะ ใจเย็นไปน้องเว้ย เปิดมา ไม่มีใครฮะ ขอโทษด้วยนะถ้าบางทีพลาดก็ไม่ค่อยทันนะครับผมก็ไม่รู้จะเอาไหนก่อนเลย <laughs> โอนเปิดมามงสกัดไว้
เบียร์ ไทเกอร์ก็ไม่ยอมเสีย
มาแล้วตอนเลสออกขวามาโอ๊ตยิงวันนี้โดนสกัดไว้ ระวังด้วยฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกขวามาโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตออกขวาที17 17เปิดมา14ตอนเลสยิงว้าว เบียร์ตัดไม่ได้เบียร์ตัวเร็วจานเที่ยวออกขวามา11ยิงเรียบร้อย4-1
โอ้ยจะตีกันเลยเนี่ยสู้กันยิงว่าวไอ้สัส
ตั้งเกมใหม่ฮะ HTW โอน อุ้ย โอ๊ต เปิดมาเอ้าจังหวะนี้ไงฮะ จังหวะแรกไม่ดีฮะ
แม่เพื่อนก็เหนื่อย เพื่อนก็ท้องผิด
เอ้ายังไงฮะแม่ผู้สาวตัวฝ่ายไม่ได้ฮะ เดี๋ยว สันเปิดจังหวะนี้เปิดตัวฮะเบียร์เก็บไม่ได้ เบียร์ตัดมาตรงกลาง11ยังไง11ยิงแม่ผู้สาวตัวออกมาเลยวะ
เห็นแล้วเห็นแต่เดินมาแล้วเยี่ยมหายไป
วางไกลตรงนี้จะสารสกัดไว้ โอนออกขวามา เบิร์นมาโอ๊ตปล่อยหลอกมาโอ๊ตอีกทีโอ๊ตยิงจังหวะนี้ผู้สาวตัวใช้ขาสกัดไม่ได้ ตอเลส โอ้ย แม่ไม่ดีลั่นนะฮะ11ตัดไม่ได้กำแพงเพชรจะสวนเร็วจิ้มตรงนี้ ยังไงฮะ ออกข้างมาแล้วไม่ทันนะ
ไม่ต้องทำอะไรก็นั่งตรงนี้เดี๋ยวมันก็เดินมา โอ้ มันตั้งหน้าตั้งตาจะดูอย่างเดียวเลย ถ้ามีโอกาสก็จะเลียด้วยโอ้โห โอ้ย
เปิดจังหวะนี้ยังไงฮะหลอกสวยตอนเลสยิงผู้สาวตัว กัดไว้ได้ สีขาวเป็นไงนะฮะ ว้าว การเดินไปดูหน่อยสีขาวเป็นไง
เท่าไหร่14 14
I N N M H M T W ได้ฟรีคิกจังหวะนี้ ยิงเลยป่ะฮะยิงจังหวะนี้เอาสวยจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ4-2อ๋อสีขาว10-4งานเปลี่ยนตัวนะ ยังมีเวลาครับ HMTW 4-2 8 นาที
10-5แล้ว
สนาม2เล่นฟุตบอลกันนะ การเที่ยว เปิดมา11 11กับกำแพงเพชรจันเชี่ยว เปิดไปวันนี้ครับผมเราดู ยังไงฮะควางเร็วมา โอ๊ตยิงจังหวะนี้ ไม่ดีฮะ เบียร์มันไม่ค่อยถูกเปลี่ยนตัวออกนะยืนเต็มตลอดเลยเบียร์ มันแรงถึงนะเป็นผมออกได้5 ทีแล้ว จังหวะนี้ระวังด้วยข้างหลังฮะ อุ้ย คือหลังมาคุณเราดู HM TW เปิดยาวๆแหม่ไม่ดีจะซันดักไม่ได้จะซันยิงจังหวะนี้
มันไม่ได้เล่นดี
สงสัยข้าวยังไม่ได้กินแล้ว
ทำไมไม่เล่นดีทำไมมันได้แชมป์ไทยลีกไทยจิต สนามที่แสบอะสนามในอะ
เปิด ยังไงฮะ ได้มุม จานหน่องไม่ยกมือไม่อะไรไม่เอาอะไรนะจานหน่องอ๋อ เอ็ม ยิงกันเนี่ย มองทาไปนะ
สนามนี่มันเลยนะ
เปิดเร็วมา ยาวลึกเข้ามือเราดู เอ็มออกขวามาป้อน ป้อน ป้อน ไม่ดีฮะซันสกัดไม่ได้ซันจะสวนเนี่ยยังไงฮะเบียร์ได้อยู่หลังรองด้วย อุ้ย อุ้ย ชอบเรียกผิดตลอดเลยขอโทษทีครับ เบียร์ทุ่มยาวลูกนี้ ไม่ดีฮะ จะมาตอเลส อุ้ยอุ้ยมาป้นป้นแต่ลูกนี้สวยฮะยังไง ยังไงยิงเรียบร้อยอ่ะครับ4-3
แต่ตรงนี้สวยใช่ไหมเลย
อ่าละ5 นาที
90-5
สั้นยิงผู้เราตู้ปัดไว้ได้ ยังไงฮะ ไหวป่ะฮะ ไหวป่ะป้อน เปลี่ยนตัวป่ะฮะเปลี่ยนตัวครับ บอกแล้วอย่าจัดอย่าจัดจัดมาอย่างเงี้ยแหละ บอสจัดมาเปล่า บอส แม่ไม่คุยกับกูเลย กำแพงเพชรทุ่มมาโจโก้ โจโก้มา ออกซ้ายมาเจเบียร์ เบียร์มาโจโก้ โจโก้เปิดลูกนี้ เข้ามุมเราตู้ นะ วางยาวมา เล่นไปฮะไม่ฟาวจังหวะนี้เจ้าเบียร์ที่ตรงนี้สวยฮะยังไงฮะแม่ไม่ทันนะลึกไปเขาตัวตู้ วางเร็วมาบอสกระโดดลูกนี้แม่ไม่รู้กันกับเพื่อนนะ ซันทิมแม่ไม่ดีนะจังหวะนี้ยังไง ยังได้อยู่กับแพงเพชรเบียร์ยิงติดบล็อก อ้าวโดนตัดไม่ได้ยิงที่ เรียบร้อยฮะ5-3
ไม่มีดีที่หาย โอ้ทำอะไร โอ้ไม่เอาไอ้เหี้ยไปไหน ไม่เอาไอ้เหี้ยอะไร โอ้ ใครโอ้เนี่ย
มันเป็นอะไรเนาะ มันเป็นอะไรนะ เปิดลูกนี้กงเงินไว้ ว่า ตันยิง เรียบร้อยฮะ6-3เปลี่ยนตัวป่ะฮะ กำแพงเพชรก็เปลี่ยน HM เปลี่ยนครับ HM ก็เปลี่ยน
เป็นอะไร
ไปดูมานี่ดิ บอสเปิดออกขวามา ยิงมือเอาตัวปัดไว้ได้
กูลงไปแดกข้าวดีกว่า
บอกผมไว้นั่นแหละแต่ผมไปเอาเอง ของผมใส่กล่องเลย ใส่กล่องเลยจริงๆไม่กินแล้วนะงานนะดึกแล้วรับเมียอีกใส่กล่องเลย เปิดจังหวะนี้ โมง มาฮะ15มาโจโก้ทางขวา ดึงไม่อยู่เข้ากลางมา15 15 15 15ดึงมาเปิดเปลี่ยนไปซ้าย ไม่ดีฮะ หา6-3 นาทีเศษ ขึ้นมา9 9บอลยิงลูกนี้ผู้สาตุ้งบอลแล้วยิงซ้ายไปดี ยังไงฮะ เรียบร้อย6-3 6-4แล้วน้อง เกมขึ้นมา15โดดยังไงฮะ15มาโจโก้ เหยียบมาเบียร์ มา15มาดันเชี่ยว หาแวนซ้ายดันเชี่ยวดึงอยู่ออกไปแล้วตอนนี้ เล่น17มาหมายเลข2 HM เอ็มมาบอส ดึงอยู่ บอสเปิดเปลี่ยนไป โมงกันแล้วนะฮะ เปิดลูกนี้